กลืนน้ำลายหนึ่งทีได้ค่ะสวัสดี
ครั้งแรก อ่า ครั้ง
เอา
ค่ะ
แรกแล้ววันนี้ที่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นขอ พื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสอะได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะเพราะว่าก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยแล้วก็เป็น แฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้แล้วก็หลายๆประเทศด้วย inter fan ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิงที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากนะคะไม่ต้องห่วงนะ
เป็นยังไงบ้างครับ
วิวจะรู้เรื่องรายละเอียดนิดนึงไหมเกิดสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่วิว
จริงๆแล้วคือ อะเข้าเรื่องเลย
เอาเรื่อง
<laughs> ไม่ก็ การคบกันน่ะสำหรับวิวอะมันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลาเวลาที่มีปัญหาอะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียวหรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียวมันก็
เหนื่อยเนาะ
มันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้
เรียกว่าสาเหตุ
คนหนึ่งที่ปรับตัวอยู่คนเดียวเราหมายถึงใครอะคะ
สาเหตุคือการ
ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะทำดีที่สุดแล้ว
อ่า
ก็คือวิวมั่นใจในตัววิวว่าวิวสามารถปรับตัวได้แล้ว
ใช่ก็คือที่ผ่านๆมาก็พยายามปรับ อยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อวันหนึ่งมันเหลือกันที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะ
อ่าฮะ
ไม่ค่อยโอเคเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในช่วงเวลาที่คุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์มันยากขนาดไหนคะวิว
อืม มันก็ ยากอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นการคบกันระยะเวลาก็แบบ4ปีเนาะพี่เนาะมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องนึกถึงแบบ
อ่า
โมเมนต์ต่างๆที่เคยผ่านกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเป็นคนเอ่ยขึ้นมาก่อนว่าเออเราควรจะต้องมาคุยเรื่องความสัมพันธ์กันใหม่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้างอะไร
อย่างก่อนที่เราจะตัดสินใจพูดกันมันมีลางเอ้ยมันมีสัญญาณบอกเหตุอะไรกันก่อนไหมคะวิวขา
อืมไม่
คือเป็นครั้งสุดท้ายเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็คงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีความพยายามหรือความอดทนของแต่ละคนมันก็คงไม่เท่ากันแต่ก็
อืม
ทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำดีที่สุด
งั้น
แต่แฟนๆตก
งั้นแสดงว่าเรามีการพูดคุยกันหลายรอบและปรับกันหลายรอบแล้ว
ค่ะค่ะใช่
แต่แฟนๆตกใจวิวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสัญญาณเลยว่าคู่เราจะมีปัญหาเพราะว่าตัววิวเองอ่ะก็ได้มีการแบบ
เออมันมีข่าวลา
อา
ไปตาม เขาเล่นเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย
คือจริง
เออก็ยังไป
ประมาณนั้น
คือก็แล้วแต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งแบบบางอย่างอะมันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอกค่ะเพราะมันการเป็นการคบกันแบบส่วนตัวเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่งานเราเป็นนักแสดงอะแต่ละคนก็คงอยากให้โฟกัสที่งานมากกว่า
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาบอกปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่า
อะฮะ
แต่หลาย
อย่าง
อย่างตามกระแสข่าวมันก็จะมีเรื่องของคนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้วิวช่วยยืนยันไหมลูกหรือว่า
มือที่สาม
อันเนี้ยคือไม่ได้คุยกันถึงประเด็นนี้เลย
อืม
ค่ะ แล้วก็ วิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็น
อืม
แล้วก็ได้ฟังหรือรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ทุกคนเห็นตามในหน้า social เลย
อะฮะ
ไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้กัน
แล้วสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในครั้งเนี้ยมันเกี่ยวกับข้องกับบุคคลที่สามไหมครับสำหรับตัววิว
แล้วส่วนตัว
อ่า
เอง
ขอไม่พูดถึงเขานะคะต่างๆเพราะว่าจริงๆวิวไม่ได้รู้อะไรอย่างงี้ดี
อืม
อืม
กว่าไม่ได้มีอะไรที่รู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างงั้นน่ะก็คือคุยแค่ประเด็นแบบกันสองคนเลยค่ะ
เรามั่นใจในตัวเขา
แต่จริงๆเรามั่นใจในตัวเจดใช่ไหมเชื่อใจไว้ใจเขาได้ใช่ไหมคะ
ในตัวเขาขนาดไหน
ก็ในที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งที่ตัวเองคบใครมาเราก็จะให้ใจแบบเต็มที่อยู่แล้วอะแบบเชื่อใจอยู่แล้วไม่งั้นมันก็คงดำเนินต่อมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆมันอยู่ด้วยการแบบเข้าใจเรื่องการทำงานต่างๆอะมันมีการที่จะต้องโพรโมตอะไรต่างๆเงี้ยมันวิวแบบมันชิลมากที่ผ่านมาเราก็เป็นนักแสดงอะไรอย่าง
อา อา
ณตอนนี้
เงี้ยค่ะ
แต่ผู้หญิงบางคนเขาจะมีเซนส์พิเศษอย่างเรามันมีเซนส์ไหมคะ
สภาพ
ก็ ไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้
เออ
เออ
คุยอะไร
ณตอนนี้
หลังๆหลังๆเขามีเค้าลางที่เรารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมอะวิวก่อนที่จะมาคุยกันว่าเออเราต้องแยกกันแล้ว
อืม มันวิวว่าวิวไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นน่ะคืออะไรที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าคือมัน เราคุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโตๆแค่ว่าเออถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่โอเคหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็แค่ขอกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองแบบทำงานดีกว่าอะไร
อา อะฮะ อา อืม
สิ่งที่เปลี่ยนไปที่มันชัดเจนที่สุดสำหรับตัววิวสังเกตได้คืออะไรครับ
ทำไมจริงจังขนาดนั้น
มันรวมๆเลยค่ะฝากค่ะ
เออ
<laughs>
เออ
เออ
ไม่ทราบเลยค่ะคือแบบมันผู้หญิงเราคบกันมันก็แค่รู้สึกได้ว่า
เออ อืม
เออถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้ว
มากกว่า
เสียดายไหม
ตัวเจด
โอเค
กับความรักครั้งนี้
อา
ใช่
มัน4 ปีด้วยอะ
คือเสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคบมานาน
อืม อะฮะ
วิวคิดว่าอะไรที่ทำให้เจดไม่อยากพยายามต่อแล้วอะ
ค่ะแล้วก็ อืม ไม่รู้มันมีจุดหนึ่งที่เราแบบก็ต้องอยากกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะมารักตัวเอง
อาเอออืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ความรักครั้งนี้สอนอะไรกับวิวบ้างครับ
ก็ สอนว่าทำงานดีกว่า
<laughs>
<laughs> คือเหมือนที่คนพูดนะคะเงินถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็เออแล้วก็คือจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็เขาเรียกว่าผ่านดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเออตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมาแล้วก็ถ่ายละครด้วยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบทำงาน
อาเงินเอวเงินเอวจริง อา
ลืมจริงจริงๆ
อะไม่ต้อง
ลืม
ใช้เวลาในการแบบอยู่กับความเสียใจนาน
คิดอะไร
นานไหม
ไหมคะ
อืมก็ ก็มีบ้างที่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อา ตอนนี้ยัง
หนักหนักไหมวิวกับการที่แบบต้องเสียน้ำตาหรืออะไรในช่วงเวลาที่เราไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เสียใจแบบร้องไห้อะไรอะค่ะมันคือการตัดสินใจมันโตแล้วอะค่ะพี่มันก็แค่ดูว่าเออความเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ยแล้ว
อืม อา
ตอนนี้สภาพ
เราก็
ก่อน
จิตใจหนูกี่เปอร์เซ็นต์
เอา unfollow ใช่ไหมคะ
เออ
เรื่อง
อะไร unfollow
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 วันนี้เลย
อา
อันนี้ก็คือจริงๆ unfollow ไม่ได้ ขออนุญาต
เออ
คือ
ก็อ่า
การ unfollow อะค่ะก็ไม่ใช่ว่าแปลว่า มีอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะแบบลงจุดรายละเอียด ความรู้สึกในใจได้ขนาดนั้นแต่มันเป็นแค่ว่าเราก็อยากจะกลับมาแบบ
อา
ปรับความรู้สึกตัวเองอะมาจัดการตัวเองไม่ให้แบบรู้สึกอะไรหรือว่าวอกแวกหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอออยากทำงานอะมันก็
อืม อา ไม่อยากเห็นรูปฟีดหน้าฟีดเขาฟีดมาในไอจีตัวเองแล้ว
โอ้ มันไม่ใช่ อะคือเรียกว่าอันเนี้ยมันปกติเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะเขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่แล้วอันนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบ
อะฮะอา
sensitive มานั่งรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเรื่องแค่เนี้ยอะค่ะแต่แค่ว่า
อะฮะ
มัน
เรื่องสองคนเราก็เลยจบ
มันเป็นสัญญาณให้แบบเหมือนบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันพร้อม
เอ๊ย
move on จะไปข้างหน้าแล้วนะหรือเปล่าเลย
จะเอออะไร
ก็สนใจโฟกัสแต่งานค่ะ
เออ
อา
ก็เลยแบบเออเอาอะไร
ตัดสินใจอย่างนั้นเลย
ตัดสินใจนานไหม
ก็เลยตัดสินใจนานไหมกว่าจะ
นานไหมที่กว่าจะต้องแบบ unfollow ไม่ปิด
unfollow เขา
กดอัน
ลับอะไรที่เกี่ยวกับตัวฝั่งตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่วิวคือทุกการกระทำอะค่ะจะผ่านการคิดมาแล้ว
อืม
แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นำอะไรต่างๆเหมือนก่อนหน้านี้ที่ว่าทำไมวิวยังไม่ออกมาพูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรกคือแบบจบเพราะ
อืม อา อา อา
อ๋อ
มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่แฟนๆยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงอะค่ะ
2คนอะฮะ อาๆ
ก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบเออไม่ต้องห่วงแล้วก็วิวก็ยังรักตัวเองยังดูแลตัวเองอย่างดีแบบว่าแล้วก็ยังทำงานดีๆอยู่
ด้วยความที่อยู่ช่องเดียวกัน
สิ่งที่ฮิวใจ
ถ้ามีโอกาสเจอกันจะยังไงคะ
อันนั้นก็คือต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้
แต่จะเราอยู่ค่ายเดียวกันช่องเดียวกันจะต้อง
กับค่ายเดียวกัน
เออมันจะลำบากใจไหมอ่ะ
มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
เจอยากค่ะคบกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยแม้ในช่องอะ
อ้าวโอ๊ยตายแล้ว
ในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอะค่ะเข้าใจไหมคือ
เออ
เออ
ต่างคนต่างอยู่การทำงาน
อา
วิวสิ่งที่ฮิวใจวิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ
โอ๊ยงานเลยนะคะงานแล้วก็แบบ
งานอย่างเดียวเลย
ข้อความน่ารักๆจากทุกคนเลยอะ
ครอบครัวว่าไงบ้างวิว
ก็อยู่ติดตัวกันตลอดคุณแม่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรคือจะเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของวิวไม่มีใครที่เข้ามาทำให้แบบหมายถึงว่าครอบครัวอะค่ะเราไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยว
อ๋อเออคุณแม่ว่าไงบ้าง ลูกอา
เราก็โตแล้วก็ให้แล้วแต่เรา
ครับวิวพี่
การ
อย่างความสัมพันธ์อย่างความสัมพันธ์วิวกับเจดอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรือว่าอะไรหรือมันต้องใช้เวลายังไงลูก
ขออนุญาตถามหน่อย กันได้ไหม ในอนา
ก็ใช้เวลาค่ะ
อืม
การที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ต้องใช้เวลา
ตอน
ใช่
โอ้โฮตาย
สำหรับวิวก็คือถ้า ไม่เคยที่จะจบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าดีน่ารักกันเราก็คงยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จบไม่ดี กันอยู่อะฮะแต่ถ้าจบ
แต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลย
อา
กลัวคนจะมองว่าจบไม่สวยไหมครับเพราะว่ามันประเด็นมันก็ดูสวนทางกันกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
follow กันด้วยอะไรกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาตัดขาดกันเลย
เออ
ก็ ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่อันเนี้ยในความประมาณตรงนี้ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเองก่อน
ตัวเองก่อนเป็นห่วงความรู้ตัวเองมากกว่าก่อนตอนนี้
ใช่คือแบบเรายังอยากจัดการความรู้สึกตัวเองแล้วก็ มันไม่ได้รู้สึกแบบ แย่หรือดาวน์หรืออะไรในตอนนี้นะคะก็แบบอยากทำงานแล้วอะอยากไปทำนู่นทำนี่ที่มันมีความสุขมากกว่า
ตอนนี้ move on ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
เออ ก็ต้องออกก็ต้องก็ทำงานได้ก็ออกมาได้อะค่ะก็ตั้งแต่แรก
<laughs> จะถึง 100% หรือยังที่จะเออโอเค move on ไม่
เรา
ก็คือสำหรับวิว
สนใจแล้ว
ไม่สามารถ
ก็คือบอกว่า move on ได้เพราะว่ามีงานมาช่วยฮิวใจ
ค่ะใช่ๆๆ
ฮิ
ถูกไหม
ทำงาน
วใจ
อืมครับเราจะเปิดใจไหมเปิดใจยังหรือว่ายังพอแล้วกับเรื่องความรัก
ใช่ๆ อะไรนะ ไม่ก็ขอทำงานแล้วก็ถ้าการจะส่งกำลังใจและความห่วงใยฝากดูงานวิวด้วยนะคะ
พอแล้ว เออ
ตอนนี้เข็ดก่อนใช่ไหมคะเข็ดก่อน
เชียร์ ขอเก็บเงินเลยค่ะ <laughs> ดูแลครอบครัวเลยโอเคค่ะ
ขอเก็บเงินเลย เออเออ
ไม่แต่ว่าจะถามเรื่องเวียดนามให้หน่อยเพราะ
มาแล้ว เออเวียดนามเป็นไง
อาได้ๆ
ไหนไหน
บ้าง
เขาจะได้แบบ
ไหน
ได้
เออ
เวียดนามไปเจอบรรยากาศแฟนคลับที่เป็นไง
อะ ระเบิดคอนเขาเรียกว่าระเบิดคอนเสิร์ตที่นู่นเลย
เธอทุกคนก็บอกว่าเหมือนวิวอัดอั้นน่ะเหมือน
เออ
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 ว่า
เออเออ
ไม่ได้เคยเต้นไม่เคย
เต้นแบบท็อปไฟเลย
ใช่ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเต้นได้ร้อนแรงหรืออะไรที่เขาบอกกันมาค่ะก็ถ้าทุกคนเห็นวิวก็เป็นแบบเนี้ยที่แบบ
เออ
แมนๆแบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากไปดูงานที่เวียดนามด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่ไปที่เวียดนามแล้วก็แฟนๆให้การต้อนรับดีมากๆแล้วก็แฟนไทยก็ส่งกำลังใจไปยังไงก็ติดตามได้ใน
อืม
Instagram วิวนะคะ
ตื่นเต้นไหมวิวเพราะว่าแบบแฟนๆให้ความสนใจเยอะแล้ว
เรื่องนี้
ที่สุด
หนูอ่ะคิดการแสดง
ที่
dance แบบสุดเลย
หนูมีเวลาซ้อมน้อยมากเพราะว่าถ่ายละครอยู่ค่ะแล้วก็แค่หนูไม่แบบลื่นล้มบนเวที <chuckles> ก็ดีใจมากแล้วใช่
คุณจะเอาดีทางสายนี้เลยไหมคะคุณวิวขา
ติดต่อมาได้นะคะเออพร้อมเต้นพร้อมเต้นหลายรูปแบบและแรงกว่านี้
เออชอบชอบ ชอบไหมชอบไหม
อะไรนะคะชอบสนุกสนุก
ชอบไหมชอบไหม อืม
สนุกมากเลยค่ะ
หรือว่าได้ตัวช่วยแบบเพื่อนๆดาราจากที่ไปด้วยกันด้วยไหมมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
อุ๊ยแต่ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆคือถ้าเป็นคนเดียวก็คงจะตื่นเต้นเพราะว่าเราใหม่มากๆที่ไม่ใช่นักร้องก็อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะคะการเต้นหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามีสนมีน้องแพทริก
อ่า ไม่ได้
มีไหม
มีมายอาโปซึ่งน่ารักมากเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วย
โก
เออ
ค่ะน่ารัก
อย่าง feel นี้มันโดนใจพี่กระเทยมากค่ะ
<laughs>
อืมใช่
หนูดูหรือยังคะ
หนูไม่ได้เป็นกระเทยค่ะหนู
อืม
<laughs> โอเค
เป็นผู้หญิง
โอ้ยโอ้ย
ก็
หยุดไม่ค่ะค่ะ
อ่ะพี่วิวต่อครับ
พี่วิวอย่าช็อตค่ะต่อค่ะ
ขอโทษนะ
ไม่ก็อยากจะเป็นตัวแทนทั้ง
เออ
พี่กระเทยแล้วก็พี่ๆทุกคน
เพื่อนพี่กระเทยเปล่าก็เป็นตัวแทน เพื่อนหญิงพลังหญิง
เออ
หรือแบบว่าที่
แต่รักกันนะคะ
ฝากไว้ลูกสาวอีก
ออกไป
วันนี้พวกเรากินเยอะมาก
คน
ขอฝากเนื้อฝากตัวค่ะก็ถ้าคิดว่าชอบกันก็คงจะมีงานหน้าอีก
มีไหมคะมีติดต่อมาอยากให้ on tour ไปที่แฟนอื่นที่จังหวัดประเทศอื่น
ตอนนี้ก็มีต่างประเทศแต่ว่าดูอยู่ว่า ช่วงเวลาที่ได้นักแสดงหลายๆคนคิวพร้อมกันมันยากมากค่ะ
เออแต่ว่าแฟนๆที่ไทยก็อยากเห็นนะ
ใช่อยากจัดที่ไทยฝากถามว่าอยากดูกันไหมคะ
เออ
มาดู
อะไรอย่างงี้
โอเค
โอเคค่ะ
ถ้ารวมแก๊งมาอีกทีหนึ่งที่ประเทศเรา
<chuckles> ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs>
โชว์สัก step ไหมคะวิว
โอเคขอบคุณค่ะ
โชว์เลยค่ะเต็มที่ขอบคุณนะคะ
เออ
วิวพี่รักกันนะไม่ได้เกลียดกัน
อุ้ยไม่ได้เกลียดกันค่ะ
วิววิวว่า วิวแบบ